การมีแต่ผู้ที่ก่อคดีรุนแรงชนิดที่รัฐบาลโลกต้องปิดบัง และรวมถึงผู้ที่ก่อปัญหาให้กับรัฐบาลโลกเอง ยกตัวอย่างเช่น ถึงพวกเธอจะก่อเรื่องจนลงมาได้ถึงโลกได้ก็เถอะ แต่ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่มีทางบุกลงมาถึงนี้ได้ง่ายๆเพราะในคุกนี้มีบุรุษที่ทรงพลังอย่างน่าเกรงขาม
ไม่เขี่ยกดผิดไอ้สัส
คน เขาคือหัวหน้าของอิมเพลดาวชื่อริวแห่งสายฝน เขาแกร่งพอๆกับสนิทมาจากแลนด์เลยนะ ที่เลยมาจากแลนด์ต้องการให้พอชั่วโมงกว่า ว่าจะเป็น เขาคนนี้อิมเพลดาวถึงเรียกว่าผู้ประกาศเลย ครับ ชื่อริวแห่งสายฝน
เอากูออกไปที เดี๋ยวหันกลับมายิงก่อน ไม่ต้องอะไรเหี้ยฆ่าตัวตายก็ได้
ไป